ทะเลสีเขียว ไม่มีแสงไฟด้วย แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่ คืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันพันธนาการใบหน้าเธอ ร้องงี้ป่าวะ <laughs> เขาเรียกว่าร้องแบบเลี่ยงลิขสิทธิ์ไง ว้าว น้ำเขียวไปหมดเลย นี่ว่าน้ำสารเคมีหรือว่าน้ำอะไร แฟนต้า แฟนต้าเข้าแล้วไหมอย่างนี้ สีเขียวอย่างนี้ อ่ะทำไมเราไม่เล่นสักที เพราะอะไรกัน หรือว่าเป็นวิดีโอผีวะ โหลดวิดีโอผีมาดูเนี่ยนะ ผิดแล้ว ผิดเกมแล้ว ไม่หรอกมั้ง อุ้ย กลางทะเลอีกแล้ว เราเป็นโรคอะไรกับทะเลวะเนี่ย ยิ่งกลัวๆอยู่ก็ยังต้องมาเล่นกับทะเลอีก เฮ้ย นี่ใครครับเนี่ย ทักทายหน่อยไหม นี่อาจจะเป็นนายจ้าง สวัสดี สวัสดีครับ เฮ้ย ยินแอคทำไม อ๋อ cutscene อยู่ เฮ้ย มีทำเพลง เฮ้ย ทำไมท่อมันขยับเองได้ ว้าย เฮ้ย โอ้โห เอ้ย หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวไม่มีไฮไลท์ไง โอเค Grim Jobs Reaper Digger โอเค มาแล้ว แล้วนายจ้างผม ผมออกไปหานายจ้างได้ไหม ไม่มี cutscene ไม่มี cutscene ก็ปิดไปซะ ผมไม่แปลอยู่แล้ว ไม่มี cutscene ครับผมฟังไม่ออก อุ้ยแต่ว่าต้องดำน้ำเนี่ยมันมีหมวกหากุญแจเหรอ กุญแจมันจะอยู่ที่ไหนได้วะ กุญแจ ไหนกุญแจ ออกข้างนอกนี่นะ แล้วนี่มีเฟอร์รี่ด้วย มีแต่เฟอร์รี่เต็มไปหมด แล้วผมต้องหากุญแจจากไหนเนี่ย แต่ว่ามันเปิดทางนี้ก็ต้องลองไป นั่นใครนะ นั่นคืออะไร อ๋อ มันคือเสา แบบเป็นไฟอะไรอย่างนี้ นี่บีเรีย ไม่มีไฟใช้หน่อยเหรอจ้า เออ อยู่ไหนครับเนี่ย กุญแจ ใครจะเอามาไว้ข้างนอก เฮ้ย แต่ว่า ไอหัวหน้ามันโดนดึงขาไปแล้วนี่ เฮ้ย ใครมันทำเสียงอะไรวะ เนี่ยเหรอ ไหนกุญแจ โอ้ นี่ไง นี่เราแขนยาวขนาดนั้นเชียว ไป ต้องกลับไป report boss ต้องไปรายงานนั่นเอง ไป โอ้ยแล้วดูน้ำดิ โอ้ยแล้วดูสาหร่าย โคตรใหญ่ โคตรน่ากลัว เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรมาดูด้วยครับบอส อ่ะ ผมได้กุญแจมาแล้ว เออ ผมเจอแล้ว ให้ผมทำอะไรต่อล่ะ รีบสั่งมาอย่าเกินนาน เรายิ่งไม่มีเวลาอยู่ เฮ้ย เขาบอกให้ยกเครน เนี่ยเหรอ กดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันต้องยกอะไรอ่ะ ตีโค้งหน่อย เฮ้ยตีตีโค้งไปไหนวะ หรือว่าเราต้องอะไรวะ
Cargo, we get
เออ เราลองเลี้ยวไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยดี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 เดี๋ยว แถวนี้เหรอ นี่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 แถวนี้ใช่ไหม กดเลย ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรวะ อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย โคตรมั่ว อ๋อ มันอยู่แถวนี้แต่ว่าเราไม่ต้องดึงกลับด้วยไง อ่ะดึง โอ้เดี๋ยวโอเค พร้อม กดเลย ได้อะไรวะ ขอดูหน่อยสิอาจจะได้ปลายักษ์ก็ได้นะ ว้าว กล่องเก่าๆกล่องนึง
Nice work.
โอ้ทำงานได้ดีมาก
Nine more of those and the job's done.
ทำอะไรต่อครับกัปตันเราต้องหาอีกใช่ไหม
Hurry up, because the
หาอีกตั้งหกอันแน่อีกห้าอันดิ
Aren't those things supposed to be rare?
แล้วเราอยู่ไหนบ้างวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
What do they know?
เฮ้ย หาก่อน
Get it done normal
โอเค เริ่มเจอแล้ว
Don't break my crane.
นี่แถวนี้ดิ อ้าว อ้าว เงียบเลย โอเค พร้อม ดึงอีก เฮ้ย งานวันนี้ง่ายอย่างวะแชท ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มานั่งเก็บคุยจากกล่องโง่ๆ มาได้อีกหนึ่ง อีกสี่ รายงานไม่ต้องรายงานแล้วมั้งบอสเอ้ย ผมทำเองนะ ผมมืออาชีพอยู่ อืม ต้องหาโซน โอเคเจอละ อยู่ตรงนี้สินะ แล้วก็น่าจะไปสุด อุ๊ย ลืม รีบไปหน่อย ตรงนี้ อ้าว โอเค เฮ้ย อยากกลับบ้านไปหาลูกเมียจัง แต่ต้องมาอยู่อะไรที่นี่วะเนี่ย เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย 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 แผ่นดินไหวเอ้ย ไม่เอานะ ไม่จะทำอะไรผมอ่ะ หาอีกก็ได้ ทำไมยิ่งเก็บมา ยิ่งโคลน มันยิ่งโคลนได้ไง เอาอีก สั่นอีกปะเนี่ย เจ้าเข้า เราไปหยิบอะไรขึ้นมาปะวะ เฮ้ย เหลืออีกตั้งสองอัน มีอะไรอีก สั่นมาเด้ สั่นมาเด้ โอ้ย ไม่แน่จริงนี่หว่า นึกว่าแน่จริง เฮ้ย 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 เลย เลย ตรงนี้ โอ้โห รัศมี เกือบตรงแต่ไม่ตรง ต้องนี่ปะ ไว้ ดึงกลับ ไหนวะ เสียงอะไรอะ ทำไมผมได้ยินเสียงเอียดอาร์ต เอียดอาร์ต เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่เหมือนมีคนใส่ชุดเกราะ เสียงเหมือนคนใส่ชุดเกราะแล้วเดินอยู่เลย ไม่มีอะไรมาแบ้ตุ้งแช่หลังใช่ไหม อย่านะจ๊ะ อ้าว แล้วมันเงียบหมดเลยเนี่ย แป๊บนึงหาสัญญาณแป๊บ อ้าว อ้าว หายเลยสัญญาณ อืม นี่มันอยู่แถวนี้อ่ะ โอเค อยู่นี่นี่เอง ต้องเลื่อนมาอีกหน่อยนึง โอเค ผมพลาดเอง เฮ้ย ชิ้นสุดท้าย แฟนสวย แต่เรายังไม่มีแฟนนะดิ อืม ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งต้องอยู่ตรงไหน คิดว่าอยู่ตรงไหน ผมว่าอยู่ตรงนี้ แถวกลางทะเลเนี่ย มีแน่ เอ้ย เจอละ แต่ยังเจอไม่สุด อยู่ไหนวะ โอเค แปลว่ามันอยู่แถวนั้นครับ งั้นเลื่อนให้หมดแล้วก็ดึงกลับ นี่นี่นี่อยู่โซนแถวนี้ เลื่อนหน่อย พร้อม โอ้เก็บหมดสักที เฮ้ย กลับบ้านเว้ย กลับบ้านเราคง โอ๊ย เฮ้ย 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 ขึ้นขึ้นขึ้นสึนามิ อ้าว ดับเลย สวยแล้ว ไฟฉาย ด่วนครับ เมื่อการไฟฉาย โอ้โห นี่ไฟฉายแล้วเนี่ย มันเดินไปนู่นแน่ นั่นใช่ไหมอ่ะ มันเดินไปตรงนู้นใช่ไหมอ่ะ คงไม่มีตัวอะไรใช่ไหมอ่ะ โอ้ย มีของตก วายต้องเดินอ้อมซะด้วย ไม่มีปัญญาเข็น ปัญญาไม่มี โอ้นึกว่าตัวอะไรมองออกไฟ หลอดไฟโดนแน่เลยแชท อ่า อ่า มา ไฟก็สีแดง แต่เราอะแรงฤทธิ์ เฮ้ย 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 ใครมาเดินอ่ะ หัวเน่า เดี๋ยวโดนดึงขาอีกนะ ต้องเดินอ้อมซะด้วย อืม ซ่อมดิ อุ๊ย ต้องค่อยๆซูมหันมาตุ้งแช่ ตุ้งแช่ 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 เฮ้ย เฮ้ย มืดตื้อ โอเค สว่างแล้ว ค่อยชั่วหน่อย ไปดึงกลับแล้วถีบกระป๋องนี่ไปด้วย ถีบไปทางนี่ว้ายเดินกลับอีกแล้ว มืดมืดตื้อ มืดมืดตื้อตื้อ ตุ้งแช่เอ้ยยัง ยังหรอก ยังหรอกนะโมตัสสะภะคะวะโต แต่ว่าผีต่างชาติมันฟังออกปะวะ ไม่น่าออกนะ ไปเดิน เฮ้ยทำงานต่อให้เสร็จ
What the hell was that?
เกิดอะไรขึ้นวะ
My brain! Oh,
อ้าว แล้วเคนหายไปแล้ว
forget the last box. We'll have to settle for one short.
เดี๋ยวต้อง อย่าบอกลงไปเก็บกู้เอง
And they owe me a new crate.
ไม่เอานะ
Oh, one minute.
ลงไปเก็บกู้เอง
Military guys are driving me crazy.
ผมไม่เกลียดจริงๆ โอ้โห แล้ว
Hey, you! You're not allowed to come in here!
ไม่จริงใช่ไหมจ๊ะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ต้องไดรฟ์ละ
Retrieve the final crate.
อ่ะ เฮ้ย
There is a dive suit in the locker.
หัวหน้าโดนยิง มันบอกว่าให้ลงไปหาข้างล่างนี้ หา marker หาสัญลักษณ์ โอ้โห อุ้ยแชทผมขนลุกอีกแล้วเนี่ย ลงไปใต้ทะเลเหรอ โอ้โห อย่างลึก ไหนว่าสัญญาณ ผมลงไปลึกแค่นั้นหูย เฮ้ย โอ้โห ขนลุกว่ะ แชทผมกลัวมากเลย เสียงอะไรอะ มีเสียงอะไรไม่รู้ สองเสียงเราหายใจนี่หว่า ไหนวะ marker ผมไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ลึกเหลือเกิน เนี่ยอยู่กลางทะเล เออเฮ้ยเฮ้ยขึ้น ขึ้นด่วน ขึ้น ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้เปล่า ได้เปล่า เฮ้ย ทำไมมืดตื้อไปหมด ใครหายใจเนี่ย ไม่ อย่า โอ้ย โอเค ถือยัง ถือว่ายังไม่ตกใจเท่าไหร่ คิด ผมคิดว่าผมกลัวบรรยากาศมากกว่า กับการดำน้ำเนี่ย เฮ้ย แต่ว่า แต่ว่า จะพูดอะไรนะ ในที่สุดเราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยกับอาชีพ ต้องเรียกว่าอะไรดี ขนเคนใต้น้ำ ถ้าใครอยากเป็นก็อย่าลืมไปสมัครกันนะครับ แล้วก็จะเจอมโหรากาแบบเมื่อกี้